เนาะกระเทียม
บ่มีเวลาเลาะไปผู้เดียว
อันได้มันได้หัวนำได้ บ่ได้ได้แต่ใบได้ทั้งหัวทั้งรากเลยนะครับได้หมดเลยกระเทียม20 บาทบ่
จ้า
20บ่ได้บ่
ได้ค่ะ
บ่ <laughs> นี่ครับ กะหล่ำดอกกะหล่ำมันก็งาม ฟักใหญ่เลย
เจ้าของสวนมาเองเห็นไหม จ้า
ของจะปลูกเองหมดบ่นี่
แม่นค่ะ
ต้องขยันแท้
ไปแต่งงาน
มีคู่แนวเลยนี่
ไป
ต้ม ไก่พะโล้ครับ
ไปซื้ออุ่นซื้ออะไร
ครับหน้าหนาวแล้วครับ เพิ่มไขมันจักหน่อย หน้าหนาวแล้ว โอ้มังนัดน้อยครับ นัดภูแลครับ ภูแร่50 บาทครับ สอน ผลไม้พี่เนาะ ผลไม้สวยๆครับร้านนี้ องุ่นกิโลกรัม70องุ่นมีเม็ดมีเมล็ดครับ ครับบรรยากาศตลาดคลองถมวันนี้ครับ กับมันงามเลยครับมันม่วงมันเหลือง เผือกละพุทรา ซานมสด ซานมสดมักม่วงมักม่วงออกเลยนี่เนาะ ผักกระเจ้า เห็ด เห็ดบดครับ อันนี้ก็ได้ ผักราคาถูกครับเยอะออกมาผักสดๆใหม่ๆ บรรยากาศตลาดคลองถม เมืองนครพนมวันนี้ครับวันอังคาร ทุก7วันอังคารครับ ครับ คลองถมไทยเมืองนครพนมวันนี้ครับ ข้าวหลามสามบัง ไข่มดแดงกำลังตึงเนาะ จะได้50บ่ เพิ่นกำลังตึงเด้อครับอีกสักหน่อยก็ใหญ่แล้วนี่ จักหน่อยก็มีไข่ใหญ่แล้วเลย ครับ ค บรรยากาศตลาดมื้อแลงวันนี้ ค่ำๆ มานี่ก็คนหลายขึ้นหลายขึ้นครับ แน่นตึ๊บๆ ผัก ช่วงนี้ผักหลายอีหลีครับ ผักมีทุกแนวครับ มีแต่ผักใหม่ๆ สดๆ กิน รองเท้ามือสอง คู่ละ 100 คู่ละ 100 ครับ เสื้อผ้าข้างในครับ 120 80 แล้วแต่แบบครับ มาลองใส่เบิ่งเลย ตรงนี้ก็ลอง หลากหลายแบบครับ บรรยากาศตลาดเสื้อผ้ามือสองครับ ที่คลองถมนครพนมครับ มีแต่รองเท้า เสื้อผ้า กระโปรง กางเกง เสื้อผ้าผู้หญิงก็ 55 งามบ่ล่ะ งามงาม กางเกงก็มีนะครับ กางเกงก็ 55 กางเกงขายาวขาสั้น กางเกงแฟชั่น แฟชั่น ต้องมาเลือกเอาครับ มักแบบใดครับ ลุงสิบแสนพามาเบิ่งตลาดนัดเสื้อผ้ามือสอง ไทยเมืองนครพนมครับ เป็นแฟชั่นเสื้อกันหนาว กันหนาวก็มีครับ ทางนี้กันหนาวเลยทางนี้ ดูดีๆ เนี่ย ถ้ากลัวหนาวต้องรุ่นนี้เลยนะ <laughs> หนาๆ เลย เสื้อกันหนาว เสื้อแฟชั่น 129 บ่ได้ คนหลายเนาะ เสื้อผ้างามๆ เนาะ มีเสื้อ แต่ด้านในนี่เป็นกางเกงครับ จะเป็นผ้าห่ม ผ้าปูครับ ผ้าห่ม ผ้าปู หลายครับยามนี้ก็ 35 บาท ผ้าปู ผ้าห่ม ผ้าสปาปีครับ 65 บาท หลาย ของกินเฮือนเลยครับ ก็จะเลือกกางเกงยีน ตัวละ 150 บาท กางเกงยีนนะครับ งามเลย เบิ่งเอานะครับ เสื้อผ้ามีหลายแนวหลายสไตล์ ทั้งใหม่ทั้งเก่า กางเกงกระโปรง 40 บาทครับ 40 ด้านนี้ 50 บาท 50 บาท เราได้ยิ่งถือกับ 20 บาทนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ 20 บาท ครับ เสื้อผ้าหลากหลายครับ ยามนี้ ราคาบ่ถึง 100 ครับ ตัวละ 55 35 ครับ ศูนย์รวมสินค้ามือสองครับ ของใหม่ก็มีนะครับ บ่ได้มีแต่มือสองครับ ของใหม่ของมือหนึ่งก็เยอะ ราคาก็ต่อรองเอา รองเท้าจากโรงงาน เสื้อไหมพรมเหรอ 60 แถวนี้ 60 หมดเลยเนาะ นี่ตัวละ 60 สองตัว 100 ครับ ตัวละ 60 สองตัว 100 นะครับ
เห็นบ่ ดูไหม ดูไหม
โอ้ย หลายเด้ครับ เสื้อ ดงเสื้อเลยได้นี่เนาะ เอา ตาน้อย มาผู้เดียว เบิ่งเอาครับ เสื้อผ้าดิ ราคาตามป้ายเลยครับ มาเลือกได้เลยครับ เลือกตะเวนเนี่ยครับ จะได้เบิ่ง ป๊าด อันนี้เป็นแฮงถูกเนาะ 10 บาทนี่นะ 10 บาท 10 บาทครับ แถวนี้ ป๊าด เฮ้ย อันนี้ 10 บาทเอง
มันถ้ามันเก่ามากไม่เอา
โอ้ ดีครับ หน้าร้อนใส่ได้ หุ่นข้างในก็สวย ผมเป็นตัวก็มีนะข้างในนะ 10 บาทเหมือนกันหมดเลย แต่ตัวละ 10 บาทพี่น้องเอ้ย มาเลือกเอา เออ 100 หนึ่งได้ตั้ง 10 ตัวนะ ใส่ปานใดครับ ตามสภาพ ระวังขนติดมาด้วย <laughs> ด้านนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวครับ 100 บาท เป็นเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวครับ มีเสื้อกันหนาวก็ 200 ครับ นี่งามๆ เลยครับพี่น้อง ราวนี้ 200 บาท อันนี้ก็ 200 ครับ งามเลย ขายดีเนาะ ขายดีทุกร้านครับวันนี้ เสื้อผ้ามือสอง โอ้ เดินมา 5 นาทียังไม่สุดเลยนี่ หน้านี้เสื้อกันหนาว เสื้อธรรมดาครับ ขายดี สุภาพบุรุษก็มีครับ กางเกงตัวละ 85 บาท ขายาว ทรงเดฟ ทรงเดฟ ขาสั้นก็ 65 บาท กางเกงขาสั้นของผู้ชายก็ใส่ นี่ครับ 65 บาทครับ มีหลายไซส์ครับ นี่จะมีเบอร์บอกที่ตัวกางเกงแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมายครับ